สวัสดีครับ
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 เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งนะ
<laughs>
วันนี้เราสองคนนะครับจากเต็นท์กิตดากู๊ดคาร์นะครับวันนี้รถอะไรพี่หนึ่ง
วันนี้นะครับเราจะมาเน้นนะครับรถเล็กๆที่สมรรถนะค่อนข้างจะดีหน่อย
นี่รถเล็กเหรอเนี่ย
รถเล็กครับนี่รถเล็กครับ
มาเรามาดู MRS กันพี่หนึ่ง ตัวไหนยังไงปีอะไร
นะ ตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2004 นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่พูดกันได้เลยนะครับว่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับหลังจากนี้นะครับก็คือเขาได้หยุด
ครับผม ใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วพี่
ใหม่กว่านี้ก็ไม่มีครับนอกจากว่าเราไปทำใหม่นะครับเพราะว่าสายพานการผลิตนะครับของโตโยต้าเขาได้หยุดผลิตรถรุ่นนี้ไป
ครับ ครับ
นะครับรถรุ่นนี้ก็จะเป็นในที่รู้กันว่ามันจะเป็นรถที่เก่าเก็บแล้วดูโลโก้นะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับตั้งแต่ออกจากศูนย์นี่คือโลโก้ตรงตัวนะครับของ
รถเก็บนิดนึง ครับ
MRS นะครับ
มันบ่งบอกว่าอะไรพี่
นี่คือตราโลโก้ของรถรุ่นนี้นะครับมันจะไม่ได้ไปแปะว่าโตโยต้านะ
ครับ ทำไมพี่เพราะอะไร
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นมันครับ MRS นะครับ MR2 อะไรว่าไปอีก
ครับ ครับ
นะครับแม้กระทั่งล้อแม็กนะครับยังตรงปก
ล้อแม็ก
มียังไงลงอย่างนั้นลงนิตยสารเมื่อ10 กว่าปี 20 ปียังไงก็อย่างนั้น
ตัวนี้หลังคาเปิดได้ไหมพี่หนึ่ง
ตัวนี้หลังคาเปิดได้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าทำไมนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
มันจะเป็นหลังคาแข็งนะครับเป็นกระดองนะครับและก็จะมีหลังคาผ้าใบ
ครับ ครับ เป็นอะไรนะพี่
เป็นกระดองเขาเรียกหลัง
เป็นกระดองโอเคครับ
นี่หลังคาแข็งนะครับกระดองเหมือนกับ
สมมติว่าวันนี้อยากจะหล่อ ถอดหลังคาทิ้งไว้บ้าน
ได้ครับ
ขับไปฝนตก
มันเป็นหลังคาผ้าไม่เข้าน้ำครับ
อยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง
อยู่ข้างในนะครับ
อ๋อสองชั้น
แต่ส่วนมากถ้าถอดหลังคานี้ออกนะครับหลังคาผ้าบางคนก็คลุมเอาไว้นะครับจะเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดถอดแล้วนะครับเราสามารถกินลมได้นะครับปลดหลังคาผ้านะครับมาเก็บไว้ข้างหลัง
ครับ ครับ ยังเก็บได้อีกคันนี้เครื่องเท่าไหร่พี่กี่ซีซี
คันนี้นะครับให้ไปเลยนะครับซีซีเขาอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ 1,800 แล้วกัน
แล้วตกลง 1,800 ไหม
1,800 ครับต้องเป็นเครื่อง 1,800 แล้วมันมี 1,600 ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ตัวนี้เป็น 1,800 ซีซีนะครับ
แต่มันอยู่ที่ว่ามันจะเป็น 1,800 เทอร์โบหรือไม่เทอร์โบทีนี้ดูยังไงครับดูให้มันเดิม
วางหลัง ก็เนี่ยแหละครับเดิมแล้วดูอย่างเงี้ยดูแบบบ้านๆเลยนะ น็อตไม่ขยับน็อตไม่ไขนะครับน็อตไม่ไขเนี่ยน็อตเดิม นะน็อตเดิมเครื่องยนต์ก็เป็น Toyota 1,800 ซีซีนะ
เดี๋ยวนะครับ ขอถอดแว่นหน่อย น็อตเดิม
เครื่องยนต์เป็น 1ZZFE นะครับผมทั้งคันเอาเป็นยางใหม่ไป
คานเดิม ครับ
นะเดี๋ยวแถมยางใหม่ให้ไป
ยางใหม่นะครับคานเดิมนะครับ
ครับ
เครื่องนะครับ4 สูบ 16 วาล์ว
เดี๋ยวก่อน ปกติเราดูกันแต่คานหน้าวันนี้มาดูคานหลัง
มันต้องดูคานหลังนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับเขาจะเน้นช่วงหลังนะครับ
ครับ เน้นช่วงหลัง
ให้ดูกันนะครับนี่คาน
ครับ
เม็ดอาร์คนะครับเดิมนะครับตะเข็บเดิม
ครับ ครับผม
นะ เอาเป็นว่านะครับลูกค้านะครับประวัติดีๆนะครับรถคันนี้เราสามารถ
ครับผม เริ่มคันแล้ว
ดันไฟแนนซ์ได้ถึง
เท่าไหร่พี่
700,000 บาท
700,000 บาทเราขายราคาเท่าไหร่
นะครับ 899,000 บาท
แปลว่าดาวประมาณ200,000จบเลย
ถูกต้อง
พี่หนึ่งพาชมภายในหน่อยรถอย่างนี้นี่ต้องคุณตองหนึ่งเลย
นะ ไป
นะครับ
นะครับเบาะภายในนะครับจะเป็นเบาะคู่นะครับจะเป็นเบาะ
หนังแดง
หนังสีแดงหนังตัวนี้นะครับเป็นเบาะติดรถมาเราไม่ได้ไปเย็บใหม่ทำใหม่นะครับ
ครับ มี push start ด้วยพวงมาลัย paddle shift นะครับ เกียร์กี่ speed พี่หนึ่ง
เกียร์6 speed แล้วครับตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเกียร์ออโต้กึ่งอัตโนมัติมันจะไม่มีเกียร์เข้า P นะครับต้องขออธิบายก่อนนะครับท่านลูกค้าที่รักทุกท่าน
พี่ไปไหนพี่ พี่ไปไหน
มันไม่มี P ครับรุ่นนี้ไม่มี
อ๋อมันไม่มี
P มี
อ๋อ
N เลยแล้วก็ดึงลงล่างเป็น D
แปลว่าจะเป็นเกียร์ว่างตลอด
ถูกต้องนะครับพอดึงลงล่าง
อย่างนี้แสดงว่ามันไม่ค่อยไปไหนพี่เกียร์ว่างตลอด
ถูกแล้วก็ที่ปุ่มพวงมาลัยมันจะมีคำว่าดาว
ครับ ดาวครับ
นะครับเห็นไหมครับ
เห็นดาวครับพี่
มีนะครับเวลาเราแตะคันเร่งนะครับเวลาเราจะเข้าเกียร์
ครับ ครับ
นะครับเวลาเราจะเข้าเกียร์นะครับ
ครับผม
เรายกคันเร่งนะครับแล้วก็ กดปุ่มนะครับเข้าเกียร์
ครับ ครับ
นะ
ครับผม
เรากดปุ่มนะครับเข้าเกียร์มันเท่ากับว่าเราเหมือนเราเหยียบคลัตช์
ครับ ครับ
นะครับในระบบเกียร์ของตัวนี้นะครับ
ครับภายในนะครับทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับไม่มีแตกหักเสียหายนะครับใครที่คิดว่าจะซื้อไปเก็บนะครับ ซื้อไปเพื่อ เรียกว่าสายจอดเลยดีกว่าสายจอดสายเก็บอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์มากรถเดิมมากไม่ถูกดัดแปลงไม่ใช่รถแต่งจนยำเละเทะแล้วเอามาประกอบเป็นรถเดิมๆให้เหมือนของเดิมไม่ใช่นะครับ
นะครับอย่างน้อยนะครับ600,000ต้องมี
ก็ผ่อนประมาณเดือน
นะครับ
12,000 13,000
ส่วนข้างหน้ามันเป็นที่เก็บของนะครับตัดออกไปก่อนนะครับใครที่อยากชมนะครับรถคันนี้แบบละเอียดนะครับติดต่อเราสองคนมาได้นะครับ
ครับ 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 โอเคครับผมวันนี้ก็ผมนะครับนัทนะครับกฤษดากุลคาไปจริงแล้วกับพี่ตองหนึ่งนะครับผมกฤษดากุลคาเราสองคนก็ขอฝากไลน์นี้นะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงรถใช้แล้วนะครับนึกถึงตองหนึ่งกฤษดากุลคากับผมนัทกฤษดากุลคานะครับ
เอาไปจริงเหรอ ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ